สวัสดีครับร้านเด่นชัยแอร์ประดับยนต์โคราชนะครับวันนี้ก็ จะมานะครับพูดคุยเรื่องเปิดแอร์แล้วดังนะครับ เปิดแอร์แล้วดังก็ ตัวนี้ก็ตกเป็นผู้ร้ายในสายตาเธอนะครับทำไมตกเป็นผู้ร้ายในสายตาเธอเปิดแอร์แล้วดังก็มักจะโทษชุดหน้าคลัตช์ นี่ นี่คือชุดหน้าคลัตช์คอมแอร์นะครับหรือ ก็จะโทษอ่าคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับนี่คอมเพรสเซอร์แอร์ยกตัวอย่างนะครับ ก็จะมาให้คำแนะนำนะครับว่า ไม่เสมอไปเปิดแอร์แล้วดังเป็นได้หลายสาเหตุมากอย่างพวกสายพาน รุ่นใหม่ๆก็จะเป็นสายพานเส้นเดียวเนาะหรือเก่าๆก็มีครับก็จะคล้องหน้าคลัตช์คล้องอ่าเขาเรียกอะไร คล้องตัวตัวเตะสายพานตัวเตะออโต้คล้องลูกปืนพวกไดชาร์จอะไรพวกเนี้ยอย่างคันเมื่อเช้าเนี่ยเปิดแอร์แล้วดังมาเนี่ย เปลี่ยนตัวนี้หายเงียบกริบเลยนะครับบางคนก็ไปโทษหน้าคลัตช์นะครับ ทำไมเปิดแอร์แล้วดัง ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยนะครับคอมเพรสเซอร์เนี่ยคอมเพรสเซอร์เนี่ย เป็นอะไรที่กินกำลังเครื่องมากนะครับจะสังเกตได้ว่านะครับเวลา เวลาเครื่องร้อนหรือน้ำขาดน้ำแห้งอะไรพวกเนี้ยจะตัดคอมแอร์ออกก่อนเลยเพื่อลดภาระกำลังเครื่อง นะครับเพื่อลดภาระกำลังเครื่อง ให้เครื่องทำงานเบาไม่ได้เสียหายเยอะนะครับเพราะฉะนั้นแอร์นะครับเวลาเปิดแอร์มันก็จะฉุดสิ่งต่างๆอย่างตระกูลเขาเรียกอะไรอะเชฟนะครับพอเปิดแอร์ปุ๊บ ดังเอ็กเอ็กเอ็กเหมือนดังคอมแอร์ดังมันแต่ไม่ใช่ เป็นลูกรอกตัวนี้ไม่ใช่ลูกรอกของเชฟนะครับก็จะเป็นตัวอย่างนะครับตัวนี้ก็สำคัญนะครับเปิดแล้วดังเนี่ยยังไม่ลูกรอกออโต้เนี่ยพวกสายพานพวกโช้คเนี่ยเปิดแล้วดังเลย นะครับก็บางคนก็จะไปโทษ นะครับฟันตรงที่นะครับโทษคอม นะครับ ก็คือ มันเป็นสายพานเส้นเดียวเวลาปุ๊บมันจะฉุด นะครับฉุดให้ปั๊มน้ำดังก็ได้ไดชาร์จดังก็ได้นะครับอะไรที่มันอยู่ในสายพานนะครับ ผมถึงเวลาผมวิเคราะห์งานนะครับผมจะวิเคราะห์ชัดเจน สมมติว่าไปเปลี่ยนหน้าคลัตช์เนี่ยบางทีลูกค้าก็เราจะไม่ว่าเลยนะเนาะไปกับคนไปไปไปมองไปดูว่าไปดูตามอินเทอร์เน็ตอย่างนี้อย่างนี้เปิดแอร์ดังก็จะเป็นตัวหน้าคลัตช์หน้าคอมพอเปลี่ยนแล้วมันไม่หายนะพอเปลี่ยนแล้วมันไม่หาย มันก็ต้องเสียเงินไปทำอย่างอื่นอีก ลูกค้าผมนะครับ เคยมาให้ผมวิเคราะห์ผมบอกไม่ใช่หน้าคลัตช์หรอกนะครับคันนั้นน่าจะเป็นปั๊มน้ำเนี่ยเขาก็ไม่เชื่อ เขาก็ไม่เชื่อ เขาก็คือเขาไม่ใช่ผมทำให้ได้แต่ว่ามันไม่ใช่ผมก็บอกว่ามันไม่ใช่ผมไม่ใช่เบิร์กเขาก็ไปทำร้านอื่นก็ไปซื้อนะครับเปลี่ยนก็ไม่หายเหมือนเดิมนั่นแหละครับคือการเสียงานการวิเคราะห์เป็นช่างก็ดีนะครับวิเคราะห์ให้มันถูกต้องถูกจุดครับเราอย่าไปทำแบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะไม่ได้ว่าช่างเหมือนกันนะแต่ทำให้มันแบบเปลี่ยนไล่เปลี่ยนไปเรื่อยนะวิเคราะห์อย่างมาหาผมเนี่ยผมจะไม่เลยนะอย่างโตโยต้ามาเนี่ยดังเนี่ย เนี่ยตัวเนี้ย ลูกปืนไดชาร์จเนี่ย ดังมากครับดังเยอะมากนะครับอ่ะโอเคแล้วอีกเรื่องนะเปิดแอร์แล้วดังเนี่ยพัดลมไฟฟ้าเนี่ยให้เช็คปกมอเตอร์ด้วยนะครับ ตระกูล Honda เนี่ยเคยเจอหรือไฟฟ้าเนี่ยเปิดแอร์แล้วถ้าเปิดแอร์ปุ๊บแล้วคอมแล้วคอมทำงานพัดลมก็ทำงานก็ทำให้ดังได้นะครับบางทีมีเสียงโป๊ะโป๊ะโป๊ะเสียงอะไรสีเงี้ยดึงปลั๊กออกดูสักแป๊บหนึ่งถ้าเงียบก็ ตัวนี้นะครับอย่าไปอย่าไปคิดว่าเป็นแต่แอร์ก็เป็นแอร์เป็นไปได้เป็นไปได้นะครับแต่ว่าอยากให้วิเคราะห์งานให้ถูกต้องนะครับมันจะได้ไม่เสียหลายต่อนะครับเนาะก็ไปหาช่างเครื่องช่างเครื่องเปิดแอร์ดังช่างเครื่องก็บอกว่าเป็นที่แอร์พอมาหาแอร์ช่างแอร์ก็บอกไม่ใช่เป็นที่แอร์นะครับก็ไปอย่างนี้ลูกค้าก็สับสนอะไรวะมึงให้กูทำอะไรนะครับคือเป็นช่างต้องวิเคราะห์ให้ถูกจุดนะครับวิเคราะห์ให้ถูกจุดจะมันจะได้จบงานให้ลูกค้าอ่ะฝากไว้ด้วยนะครับ ไม่ใช่เปิดแอร์แล้วดังจะเป็นที่แอร์เสมอไปนะครับวิเคราะห์งานให้ถูกต้องรัวรัวพวกตัวติดสายพานเอ้ยนะครับอ่าพวกไดชาร์จเอ้ยปั๊มน้ำเอ้ยอะไรพวกเนี้ยแต่เดียวนะครับโอเค ฝากไว้ด้วยนะครับผมครับผมถ้ามีปัญหาเรื่องแอร์ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับร้านเด่นชัยแอร์ประดับยนต์โคราชครับสวัสดีครับ